สวัสดีครับผม Eternal Art ครับมาพบเกมที่มีชื่อว่า โอ เอ็ม จี สองกันอีกเช่นเคยนะครับผมผมผมวันนี้มีกิจกรรม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะผมโอ้โหรับของก่อนเลยวันที่ ยี่สิบ ก็คือ เป็นเกี่ยวกับการสกัดหินยุทธันนะภารกิจก็คือโอ้โหเฮียโคตรยากเลยซาดทั้งทีมวิวสามสิบสองใครไม่ไปทำได้วะอันนี้ภารกิจสายฟรีโอ้โหมันเริ่มท้าทายเข้าไปเลยวะอยากลองดูเหมือนกันว่าผมจะทำไหวเปล่านะ ต้องทำ challenge สายฟรีเท่าไหร่ละ แบบว่าไล่เก็บภารกิจยี่สิบวันไอ้สามสิบวันให้ครบเนี้ยโอ้โหกูตายกูตายบอกเลยว่า ไอ้ของจริงนี่มันน่าจะเป็นวัสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะแต่รู้สึกว่าไอ้ราคาราคานี้ถือว่า ค่อนข้างดีคุ้มนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มนิ่งกันเลยอ่า ต้องเติมห้าสิบบาทถึงจะสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เติมอีกร้อยห้าสิบถึงจะสุ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะผม คุ้มคุ้มคุ้มนะโหได้ตั้งสี่พันโอ้โหเอาเรื่องนะผมได้ทองมาจากไอ การเล่นนะตั้งหกเจ็ดพันถือว่าแบบคุ้มนะเออฟรีนะผมแล้วก็แล้วก็นี่นี่นี่โอ้โห มีนี่โค้ดอันนี้โค้ดแจกเดือนนี้นะฮะผมโอ้เครื่องวัตถุดิบในการอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ยาพลังกายสิบลูก นะโค้ดแจกล่าสุดของเมื่อวานนะฮะผมเมื่อวานนั้นก็คือวันที่ เว้ยวันนี้หรือเปล่าวันนี้เออวันที่เจ็ด เออใช่วันที่เจ็ดใช่แจกวันที่เจ็ด ปั๊บปั๊บ โอเคผมต่อไปกิจกรรมการเติมเงินนะผมการออกแบบของขวัญแล้วก็กิจกรรมพ่อค้าจำกัดเวลาซึ่งบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะปกติไม่จะมาแยกกันแต่เมื่อก่อนมันก็มาพร้อมกันนี้แหละแต่หลังๆไม่ชอบมาแยกกันนะซึ่งทำให้เราเสียเงินแบบมหาศาลนะแต่ว่ารอบนี้แม่งมาพร้อมกันแล้วเว้ยกิจกรรมนี้ถือว่าคุ้มมากครับคุ้มสุดๆคุ้มแบบพี่เฮียคุ้มแบบไม่มีอะไรมาคุ้มได้นะเพราะว่ามันมี อะไรนะไอ้อันนี้ด้วยเขาเรียกว่าแลกแต้มแลกแต้มมาด้วยนะแลกแต้มไม่พอก็คือแบบพ่อค้านี่มาด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดตรงนะผมเดี๋ยวมารับกันปั๊บ เปิบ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 โอเค ต่อไปก็นี่ครับแลกแต้มแลกมาปั๊บ ปั๊บแล้วผมก็จะเอาพลังงานมานะเพราะว่าช่วงนี้ต้องดองพลังงานนะครับผมใกล้วันที่ยี่สิบสองแล้วนะผมต้องดองให้ได้มากที่สุดนั่นเอง พลังงานจ๋าพี่มาแล้วน้องห้าสิบลูกไปเลย ร้อยห้าสิบเก้าร้อยห้าสิบแล้วโอ้โหอย่างเยอะครับตรงนี้มาอีกสิบสองลูก แล้วก็เออทุกคนไม่เอ้ยมันเปลี่ยนเมตาแล้วแพ็คร้อยห้าสิบบาทไม่กลายเป็นอาวุธสีม่วงไปแล้ว จะบอกว่าดีก็ดีนะจะบอกว่าแย่ก็ไม่แย่อ้าวแสดงว่ามันดีดีอย่างเงี้ยอืมก็ดีครับเพราะว่านี่เลยมันอยู่ในคอลเลกชันนะครับสามารถรับได้อันนี้กล่องเดิมนะรับมาเลยเปิบเปิบ ผมมาซื้อผมซื้อมาแพ็คเดียวนะก็จัดมาเลยแล้วกัน ส่วนพ่อค้าเล่นวันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่เกลือนะอะไรก็ไม่รู้นะผมมาไว้อัปเกรดนะรู้สึกไม่คุ้มไม่ซื้อผ่านแล้วก็กองทุนกองทองผมได้คืน อ่าสองร้อย สองร้อยทองห้าวันนะฮะ ก็โอเคไม่ได้แย่ก็ได้ฟรีก็เอาเอาครับเอาหมดที่เป็นได้ฟรีนะอืม ที่เหลือก็อัพมาหมดแล้วรับมาหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้แพ็คร้อยสิบบาทเนี่ยมันมีในหอล้ำค่าหรือเปล่า นะฮะแล้วก็เข้ามาที่โอเทปนะอืม อืม อืม เนี่ย เซปีศาจเห็นไหม อยู่อันสุดท้ายเนี่ยถ้าเราซื้อมาราคาแม่งถูกที่สุดในบรรดาที่ว่าแบบ ที่สามารถหาได้นะตอนเนี้ยคือถ้าเราเปิดก็คือแบบโอ้เราจะได้คุณสมบัติเพิ่มเติมอีกนะ อาจจะแบบทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเห็นไหมน่าจะน่าจะค่าสมบัติประมาณสามสิบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะประมาณนั้น นะถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ปึ๊บ รับมาทั้งหมด ตอนนี้พลังงานค่อนข้างที่จะเหลือร้อยห้าสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานตอนนี้สิบเอ็ดล้านแล้วโอ้โหบอกเลยว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะแล้วก็อย่าลืมนะตอนนี้ มีกลศึกแปดทิศมานั่นเองครับวิธีการทำแสนจะง่ายได้คือเราทำภารกิจประจำวันเนี่ยให้เสร็จ แล้วเราก็จะได้ไอ้เปิดกล่องพวกนี้จนสุดนะพอเราทำภารกิจรายวันเสร็จปั๊บ เราก็ รอสี่วันอ่ากิจกรรมอันนี้หมดเมื่อไหร่พอกิจกรรมอันนี้หมดปุ๊บมันจะให้เราหมุนนะตอนนี้เราหมุนยังหมุนไม่ได้เพราะว่ากิจกรรมมันยังไม่สิ้นสุดนะผมต้องรอกิจกรรมมันสิ้นสุดก่อนเราถึงจะหมุนได้นะผมเออถ้าเราหมุนแล้วก็มีของอุ้ยของอัปเกรดค่อนข้างที่จะดีเลยนะผม โอเคครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมโกนศึกแปดทิศกระเฮียละกิจกรรมเหมือนเดิมคุณพลตั้งใจเวลามาเหมือนเดิมนะผมก็รับมาปั๊บปั๊บ นี่ก็ซื้อมาเลยมาเบอร์ครั้งที่แล้วเราเอาบังเต็กมาอะไรใช่ไหมเออครั้งนี้เราจะดองแล้วนะเพราะว่าเราได้ครบมาหมดแล้วยังไงล่ะมียี่สิบอันพอดีครับเปิดเลยปั๊บสี่พันคือนี่เลยที่เราอยากได้นะวัตถุดิบในการอัปเกรดไม่พอแล้วก็กล่องเป็นตัวแดงด้วยนะเออตัวแดงก็อยากได้นุ่มในสิบครั้งโอ้โห มันครั้งละสามกล่องก็คือโอเคนั่นก็ไม่ได้แย่นะผมอ่าแปดร้อยแล้วก็ได้นี่ไม่กล่องปราบอืมรู้สึกว่าใช้ค่อนข้างได้เยอะนะผมเราต้องดองไว้แบบอืม แบบมหาศาลทั้งหมดกันเลยว่า <laughs> ต้องดองไว้โคตรค่อนข้างนี้เยอะนะผม โบนหมดมันไม่สนใจใครปราบ อืม ต่อไปผมมีกล่องงานอยู่ใช่ไหมเราจะอัปเกรดอะไรดี อัปเกรดอะไร ดี หรือว่าเราจะอัพอันนี้เป็นแบบ คุณภาพสองดาววิวอะไรนะ วิวห้าเลยไหมแล้วก็เราจะได้แบบเต็มตัวขึ้นสามดาวในวิวเก้าสิบอะไรเงี้ย มันก็ทำได้นะเออเพราะว่าตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ละมาเดี๋ยวผมจัดเลยแล้วกันนะ อืมตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าอยู่ไหนนะ อันนี้ผมมีกล่องยาอัพพลังเสริมตั้งสี่ร้อยแปดสิบลูกนะค่อนข้างที่เยอะเลยนะ เออปึ๊บอืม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  อะไรใช้ไปครับไม่ต้องดอง นี่ไงมันมีให้ฟรีอันหนึ่งว่ะ เออ แต่มันจะแยกกันทำประแสงเลเซอร์อะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นแบบ ว้าว อืม มีไอหินเลื่อนขั้นนับดาว อันเนี้ยผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราแลกมาเนี่ย มีเทียบ อี พี กับมันเนี่ยผมอยากลองสักสิบสิบกล่องว่ามันจะได้อะไรเท่าไหร่ประมาณไหนนะผมเดี๋ยวเราลองไปเลือกดูก่อน ตอนนี้มีหนึ่งกล่องแล้วใช่ไหม งั้นเราจะเลือก เพิ่มอีก เนี่ย เก้า อืม แล้วก็เลื่อนลงมา ผมจะมีไอ้ นี่เอามาเลยไม่ไม่รู้จะแยกกันทำหาทำประแสงเลเซอร์อะไร แต่มันมีอันนี้เพิ่มเปล่าวะ เออวะแต่มันหาง่ายแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำเช่นไร เดี๋ยวผมจะเอานี่มา หาร สองร้อยห้าสิบ ทุกคนคิดว่าได้เบี้ยเท่าไหร่ ปั๊บ โอ้ ยี่สิบเลยวะ แล้วก็ อัพระดับ ผมว่าน่าจะขึ้นสักสองสามระดับอยู่บ้างลองดูไหม อืม มาเลยฮานปั๊บสองร้อยห้าสิบ อัพระดับ โอ้โหใช้ห้าสิบอันเอง อุ้ยเกือบ เกือบระดับสามนะระดับสามไม่ได้เลยวะ ระดับสามก็ยังไม่ได้บวกอะไรเลยครับผมแต่ว่า ถ้าต้องบวกสี่นะบวกสี่ถึงจะได้แบบคุณสมบัติเพิ่มเติมป้องกันบวกห้าพันนะ ก็ถือว่าโอเค เน้นใช้ตอนหลังเกมน่าจะดีกว่านะฮะเออตอนนี้ให้แนะนำอัพอุปกรณ์ดีกว่าเนาะ กลับมาที่อุปกรณ์กันดีกว่า อืม รู้สึกทรัพยากรก็โอเคแหละก็เยอะดีแต่ว่าผมว่าเราเอาแบบ ไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่านะเอาที่เราใช้ก่อน แล้วเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยุทธานแดงมาเลยยี่สิบเอ็ดกล่องก็ไม่พอ มาแม่งหมดนี่แหละ ขอสักสี่อันสามร้อยเค ที่เหลือก็ มาก่อนเจ็ดสิบห้า นี่นะวะ อืม ดาบไปแหละครับเค เงินคันไป ที่ผมเก็บเงินเพราะงี้แหละต้องใช้เงินเยอะนะ แล้วก็ใช้ไม่พอ ให้ตายเถอะ อืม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 อยู่ไหนนะจ๊ะไม่พี่ใช้หน่อยสิ ปั๊บ ดาบแดงปึ๊บ พอบ่ ปั๊บ ขาดอีก สิบสองอัน แต่มันต้องเวลเก้าสิบนะเออ แล้วก็ซื้อดองไว้ก่อนนะผมพอเวลเก้าสิบแล้วก็พังงาดเลยเฮ้ย ขนาดนั้นเลยนะเออ อืมฮึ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 ม อยู่ในละว่า นี่ไง สิบสองอัน สี่สิบห้าโอเค ต่อไปก็เสื้อแล้วกัน ชุดเกราะเจ๋งๆ ปั๊บอืม อือหือ อือหืออือหือเดี๋ยวนะ น่าจะไหวอยู่งั้นเราเกาะแดงมาแม่ง สัก เจ็ดสิบห้า เฮ้ยเยอะไปป่าวะ แล้วเจ็ดสิบห้ากำลังดีผมว่าสาม สี่สิบห้าก็ได้อะลองดูก่อน ปั๊บ ได้มาสี่สิบห้าแล้วแล้วก็มาเลื่อนขั้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ขาดอีกสิบสองอันเหมือนเดิมเลยวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อืมฮึอืม สิบสองอันละได้เลย เอ้ย พออยู่เนาะ งั้นเรามาแม่งเลยสี่สิบห้า อืมใช้อันนี้ปรับสิบสองอัน ที่เหลือก็สร้อยนะ เห็นไหมรอขึ้นสามดาวสองชิ้นละแล้วก็ต่อไปก็เป็นสร้อย ปั๊บ ขาดเยอะค่อนข้างที่เยอะเลยนะฮะอืมเอาเรื่องเหมือนกัน ปั๊บแต่จริงๆถ้าเราไม่อัพอันนั้นอัพสเทปก็ รอขึ้นสามดาวสามชิ้นแต่ไม่เป็นไรเราก็ลองดูไงว่าพลังมันเพิ่มเยอะเปล่าแต่ว่าน่าจะเยอะอยู่ถ้าสมมติว่าแบบ ของตัวนี้เราโหดนะเออ ดูครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าใกล้ที่จะบวกหกไปที่เรียบร้อยวันที่สองน่าจะบวกหกนะแต่ว่าทองในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะก็ห้าหมื่นห้านะถ้าเราซื้อพลังงานอีกหมื่นห้าแล้วก็ตัวแดงอาจจะเหลือประมาณหมื่นกว่าด้วยซ้ำนะฮะว่า กิจกรรมเจ็ดวันมันจะมาตัดหน้าอะไรแบบเนี้ยกิจกรรมเจ็ดวันมาตัดหน้าปุ๊บก็ต้องซื้อใช่ไหมถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันคุ้มที่สุดนะผมอืม ส่วนภารกิจตัวทั่วไปอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเอ้ยทีเดียวนะมาเก็บทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรจริงๆที่โดนใจนะผมค่อยมาอัปเกรดทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกันในตอนไลฟ์เลยก็ได้เพราะว่าจะเราจะได้ไลฟ์นานๆหน่อยนานๆทีมาไลฟ์นานๆอะไรเงี้ยเออ ตอนนี้ก็เอ้ยเปิดห้าห้าพอดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไป เอ่อหลังไมค์แล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผม นะ refresh สิ ปั๊บแย่ง ปั๊บเค อันดับของทัพอันดับหนึ่ง ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากละเพราะว่าพลังก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะเดี๋ยวว่า กิจกรรมวันที่สองเนี่ยพลังจะดีดแบบโคตรๆนะผมเพราะว่าพลังงานเราอ่ะจะมีแบบ ในประมาณ สองพัน กว่านะเกือบ สามพัน ได้เลยเท่าเท่าเท่าที่ดูนะเออ โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะไว้เจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเทพโชคลาภเข้ามาเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย